บุญบารมี มีครูบาอาจารย์พาเฮ็ดพากระทำเป็นตัวอย่าง สำนักชีพราหมณ์หลวงปู่หลวงตาพาเฮ็ดพาทำ พวกเฮาก็ฝักใฝ่ไขว่คว้าหา ตั้งจิตตั้งใจ จำได้ว่าเมื่ออาตมามาสู่วัดบ้านเปื่อยใหม่ๆ ได้พาพี่พาน้องพาญาติพาโยม ได้กระทำครั้งแรก ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเฮ็ดเป็นข้อวัตรปฏิบัติขึ้นในวัดวาอารามแห่งเฮา เพื่อเป็นการขูดเกลากิเลส ขูดเกลาจิตใจของพวกเฮา รู้สึกว่าครั้งแรกก็เป็นเรื่องที่ ยากลำบากกับญาติกับโยมพอสมควร บางคนก็ถึงขนาดว่ามาจำศีลเมื่อมาอาตมามาทีแรก เคยมา มาไปมา สองสามอุโบสถ ก็สู้บ่ไหว ก็จึงได้ถอยร่นกลับคืนไป แต่บางคนก็สู้ ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อ มีความเลื่อมใส ภาษาทาความเลื่อมใสเกิดขึ้น ทั้งเชื่อทั้งเลื่อมใสในตัว ครูบาอาจารย์ในการกระทำ ก็ได้พากันพัฒนาพอสมควร ที่อาตมามองดูเหลียวเห็น เมื่อครั้งที่อาตมามาใหม่ๆ ก็ได้มีสัญญาณระฆังยามเช้ายามแลง แต่บัดนี้อาตมาก็เลย ว่า ตีระฆังมาก็พอสมควร ก็เลยเสียมาเอาแบบว่าเป็นการวัดศรัทธาวัดจิตวัดใจ ของญาติของโยม ถ้าว่าผู้ใดมีศรัทธา เฮ็ดได้ก็จงทำ ผู้ใดบ่มีศรัทธาเฮ็ดบ่ได้ก็จงยับยั้งไว้ก่อน ค่อยมาทีหลัง ดังที่ข้อวัตรเฮาได้เฮ็ดขึ้นมา แต่ว่าอาตมาก็มองดูว่าญาติโยมแม่ใหญ่เฮาพัฒนาขึ้น ได้หลายพอสมควร บางคนถึงขนาดว่าฤดูเข้าพรรษา ออกพรรษาก็ดีวันศีลอุโบสถ ภาวนาเดินจงกรมตลอดคืนตลอดราตรีหรือบางครั้งคนก็พักผ่อนนอนแค่แป๊บเดียว ก็อนุโมทนาสาธุการนำญาติโยมแม่ใหญ่เฮาสุผู้สุคน ที่ได้กระทำสิ่งนี้สิ่งประเสริฐสิ่งที่เลิศ สิ่งที่คนทั้งหลายเฮ็ดได้ยาก ถือว่าสิ่งที่เฮาทั้งหลายกระทำนี่เป็นสิ่งที่คนเฮ็ดได้ยาก ฉะนั้น ในวันนี้อาตมาก็คือ มีความคิด อยากจะปรารภให้กำลังใจอยากละก็เว้าถึงการสมาธิภาวนาพอสมควร สำหรับผู้ที่ต้องการเพื่อที่พัฒนาชีวิตจิตใจของตนเอง แต่ว่าผู้บ่พร้อมที่สิพัฒนาจิตใจของตนเองหรือ ศรัทธาน้อยอินทรีย์บ่แก่กล้า ก็ขอจงฟังน้อมนำไปสู่การพินิจพิจารณา สักวันหนึ่งเมื่ออินทรีย์แก่กล้าจิตใจเข้มแข็งขึ้นเฮาก็สามารถกระทำได้ เพราะเหตุแห่งว่าการกระทำสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ ในพระธรรมคำสอนพระเจ้าพระองค์เน้นให้การพัฒนาจิตใจ เมื่อคนเฮาสิพัฒนาจิตใจคนจะต้องพัฒนากาย พัฒนากายเช่นใด ก็คือการฝึกกายของตนเอง ฝึกกายให้มีการเดินโดยความสำรวม ฝึกกายให้มีการกินด้วยความสำรวม ฝึกกายให้มีการนั่งด้วยความสำรวม ฝึกกายให้มีการนอนด้วยความสำรวม นอนก็นอนด้วยความอากิริยาอาการ งดงามเดินไปก็กิริยาการงดงาม นั่งอยู่ก็มีความสงบเรียบง่ายด้วยความงดงาม การพูดการจาก็จาด้วยความงดงาม ถึงเวลาควรพูดก็พูดถึงเวลาบ่ควรพูดก็นิ่งอยู่เป็นผู้นิ่งเฉยเป็นผู้สงบอยู่ นั่นคือการพัฒนา อันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการนำอีกอย่างหนึ่งว่า ก็บ่แม่นว่า